วันนี้จะมาทำกล้วยแขกหรือกล้วยทอดกันนะครับ เราจะมีส่วนผสมหลักๆนะครับ ในถ้วยนี้จะมีแป้งทอดกรอบ2ถ้วย แล้วก็อันนี้จะเป็นแป้งอเนกประสงค์หรือแป้งสาลีถ้วยหนึ่ง แล้วก็อันนี้จะเป็นแป้งข้าวเจ้า อันนี้น้ำตาลครึ่งถ้วย แล้วก็มีเกลืออยู่ช้อนชาหนึ่ง อย่างนี้ โอเค เราก็จะผสมไปเลย ใส่บึบเข้าไป แป้งข้าวเจ้าใส่เข้าไป งาขาวงาดำอย่างละช้อน เวลาทอดมันจะได้สวยๆ แล้วก็บึบลงไป เคล้าให้มันพอเข้ากันได้ก่อน อันนี้เป็นหัวกะทิ 500 ml อันนี้เป็นน้ำปูนใสที่ทำมาแล้ว แต่ถ้าเกิดจะหาซื้อตามตลาด อันนี้จะเป็นแบบถุง 5 บาท ใส่น้ำแล้วก็รอตกตะกอน แล้วก็ใช้ได้เลย ใช้แต่น้ำใสๆนะ น้ำปูนใส่ผมใส่ไปประมาณครึ่งถ้วยตวง ใส่ไป
แล้วก็ดู texture
แล้วก็อันนี้เป็นมะพร้าวขูดขาว แล้วก็ใส่เพื่อเพิ่ม texture บึบเข้าไป ครับผม แล้วก็ผงฟูนะครับ เราจะใส่ลงไปด้วย เนี่ยประมาณนี้
นี่คือสัมผัสประมาณนี้ โอเค
ซึ่งจากแป้งที่ว่าเราทำเมื่อกี้
ครับ
ระหว่างที่ว่าเราพักแป้งงั้น เราจะมาทำเตรียมกล้วยไว้ก่อน อันนี้คือกล้วยทอดทั่วไป และนี่จะเป็นกล้วยทอดแบบกัมพูชานะครับ เราก็จะม้วนสไตล์แบบเหมือนโนริสาหร่าย ม้วนม้วนม้วน ที่บ้านพยายามหาไม้แบบนี้นะครับ แล้วเราก็จะกด ถ้าเกิดไม่มีก็พยายามหาทรงแบนๆให้ได้นะครับ ถ้าเกิดไอ้ไม้รีดอ่ะ มันจะทำให้ขาดเวลากด แล้วคุณก็ต้องดูด้านข้างอีก จะมองเห็นไหมเนี่ย โอเค ดูด้านข้างไป สาเหตุที่ว่าใช้ไม้แบบนี้ เวลาเรากดอ่ะ มันแบ่งน้ำหนักได้เสมอกว่า ถ้าเกิดใช้ไม้รีดแบบนั้นมันจะ เขาเรียกว่าไงนะ โอกาสขาดสูง เลยใช้ไม้กดจะเป็นทรงกว่า นี่ เปรียบเทียบกับไซส์ที่หั่นทั่วไป